หากใครกำลังมองหาร้านเติมเกม ผมแนะนำ เดอะ ฮันท์ ช็อป รับเติมเกม Metal Slug Awakening มีส่วนลด 24-30% นะครับ ใครจะเติมให้ แคปรูปนะครับ แล้วก็ไปทักติดต่อขอซื้อได้ที่ร้าน เดอะ ฮันท์ ช็อป เลยครับ มีทั้งการเติมแบบ ID และ UID สะดวกปลอดภัยไร้ refund แน่นอน แนะนำ เดอะ ฮันท์ ช็อป นะครับ เอาเลยครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม อยู่กับผมพี่น้ำคนเดิมต้อนรับเข้าสู่เกม Metal Slug Awakening อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับ มีน้องๆบางคนนะสอบถามมาว่าพี่แนะนำผู้เล่นใหม่สายฟรีหน่อยได้ไหมว่าสายฟรีเนี่ยจะไปแนวทางไหนดีนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่สายฟรีนะครับให้ เล่นได้ง่ายแล้วลืมตาอ้าปากได้นั่นเองนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมการเล่นของผู้เล่นสายฟรีนั้นน่ะอันดับแรกเลยผมจะแนะนำถึง ตัวละครก่อนนะครับผมตัวละครที่เราเล่นง่ายๆนะครับสำหรับสายฟรีก็จะแนะนำเป็นนาเดีย นะครับตัวที่2ก็จะเป็นกูครุงหรือกูคังนะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโทมานั่นเองนะครับผมหรือจะเอาเป็น มาโก้ก็ได้นะครับผมมาโก้เพราะว่าตัวพวกเนี้ยมันหาเศษง่ายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโทมานาเดียหรือว่า กลูคุงนะครับหรือจะเป็นลุงฮารันก็ได้นะครับผมก็จะมีอยู่4ตัวก็คือนาเดียฮารันกูคุงแล้วก็โทมานั่นเองนะครับเพราะว่าตัวพวกเนี้ยมันค่อนข้างที่จะหาง่ายไงให้เรามากดตรงเลื่อนขั้นได้นะครับแล้วก็ไปกดตรงเลื่อนขั้นตาทหารแล้วก็ไปกดที่รูปตัวละครได้เลยนะครับเมื่อกดมาแล้วเนี่ย มันจะบอกว่าการหาเศษตัวละครหาได้จากไหนรับจากการขุดสมบัติก็คือสุ่มกาชานั่นเองรับจากแผนที่ล่าบทที่4นั่นเองนะครับผมก็คือได้อันเดียวเนาะแล้วก็ได้รับจากร้านคลับนะครับผมร้านคลับ อันนี้นั่นเองนะครับโทมาเป็นตัวหนึ่งที่เราสามารถอัปเกรดได้เรื่อยๆเลยครับเพราะว่าในร้านคลับมันจะมีขายเนาะพวกนี้ก็แนะนำว่าภายใน1สัปดาห์ถ้าเกิดใครเล่น โทมาเนี่ยก็เอามาแลกนะครับผมแลกได้เลยนะครับเนี่ยผมก็แลกทุกสัปดาห์นะ ก่อนที่มันจะถึงวันอาทิตย์นะเราก็เก็บไอ้พวกเนี้ยได้เรื่อยๆนะใช่ไหมครับวันหนึ่งก็ตกประมาณ 2,000 กว่า 3,000 ได้นะครับผมถ้าเกิดเราทำ quest ในส่วนของคลับหมดเนาะก็จะได้ในส่วนของโทมาแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้เล่นโทมาเล่นกูคุงนะผมก็แลกกูคุงไปได้นี่ผมก็เริ่มแลกกูคุงเห็นไหมแลกเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าเขาจะ ไม่มีให้แลกพอเขาไม่มีให้แลกปุ๊บก็จะมาโฟกัสกับ อุปกรณ์พิเศษนะครับผมก็คือหมัดป้องกันถามว่าทำไมต้องแลกนะครับผมจะอธิบายแบบนี้ นะครับผม ไอ้ ผมเกลียดหน้านี้จังเลย <laughs> ไอ้อุปกรณ์พิเศษเนี่ยผมจะบอกอย่างนี้นะครับเมื่อเรากดมาที่ติดตั้งนะครับอุปกรณ์พิเศษของกูครุงเนี่ย มันจะมีหลายอย่างใช่ไหม แต่ว่าที่ผมแนะนำให้แลกบ่อยๆเพราะว่าอะไร คือยกตัวอย่างอันนี้นะครับโดนัทแสนหวานของนาเดียผมไปเข้านาเดียหน่อยจะได้เห็นภาพ โดนัทนาเดียผมมี 3 อันถูกไหมครับ อันที่ผมใส่อยู่ก็คือสุ่ม status pen อันที่ 2 ที่แลกมาก็คือ status cri อันที่ 3 ก็คือ status pen เหมือนกันแต่ว่า ค่าพลังมันลดไป 0.1% เห็นไหมครับ buff ข้างล่างเราไม่ต้องไปดูเราสนใจแค่ status สุ่มของมัน ที่แนะนำให้แลกบ่อยๆ เพราะว่าเนี่ยคุณดูดิ3อันแลกมา pen 2.1 pen 2.0 แล้วก็ cri rate 2.1 เนี่ยแหละครับเหตุผลที่แนะนำให้โฟกัสกับ ของประจำตัวนะครับของตัวละครนะครับ เพราะว่าเนี่ยเราแลกมา 3 อันเนี่ยคือ status มันสุ่มออกไม่เหมือนกันเลยนะครับเห็นไหมคือผมจะแลกจนกว่ามันจะได้debuff damage นะครับมันจะทำให้น้องเนี่ยมี debuff damage แล้ว sup ทีมได้ดีขึ้นนั่นเอง ก็จะเหมือนกับ กูครุงนะครับผมที่เราอยากให้แลกไอเนี่ยในส่วนของหมัดเนี่ยก็อยากให้มันออก cri นั่นเองนะครับเพื่อที่จะให้มันตรงสายกับตัวละครที่เราเล่นก็คือสายกูคุงเนี่ยมันจะอัตรา cri rate ใช่ป่ะ cri rate ไม่ใช่อัตรา cri rate ใช่ไหมก็จะประมาณนี้นะครับก็คือโฟกัสกูคุงก็แลกในส่วนของเศษกูคุงเพื่อมาอัปเกรดประมาณนี้นะครับเพื่อจะให้มันเกิดแบบลักษณะทักษะอื่นๆเผยออกมานั่นเองนะครับผมทักษะอื่นๆประมาณไหน นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันตรงนี้เลย เมื่อเรากดมาที่รายละเอียดนะครับ มากดตรงskill ฮีโร่ได้นะครับผมเหตุผลที่ผมอยากให้โฟกัสกับเศษตัวละครนะครับ เพราะว่าเราสามารถอัปเกรดทักษะของเขาเพื่อที่จะให้เขามีกลยุทธ์เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เราจะเพิ่มในส่วนของเลเวล ในส่วนของ skill ต่างๆด้วยนะครับเนี่ย เมื่อเราเลื่อนขั้นทักษะถูกไหมเมื่อเราเลื่อนขั้นทักษะปุ๊บเนี่ยก็จะมีในส่วนของอันนี้ก็สามารถอัพเลเวลเพิ่มได้นะครับ นี่แล้วก็จะเพิ่ม damage เพิ่ม attack พอมาถึงตรงนี้เราสามารถใส่ปืนได้ถูกต้องไหมครับ เมื่อใส่ปืนได้ปุ๊บกลูคุงก็จะมี level up เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ และอันนี้อีกนะครับ คือตอนนี้ปืนยังหาไม่ได้แต่ต้องไปเลเวล3นะ พวกเนี้ย นี่แหละครับเหตุผลที่อยากให้มาหานะครับหินเลื่อนขั้นนะครับผมหินเลื่อนขั้นตัวละครอันนี้ นะครับผมก็สามารถไปรับได้ที่ร้านคลับนะครับสำหรับ กูคุงกับโทรมานะครับนี่คือตัวที่ผู้เล่นสายฟรีนะครับ สมควรที่จะ สุ่มหาก่อนส่วนอีเตอร์เนี่ยมันรับได้ทุกอาทิตย์อยู่แล้วยังไงซะ1อาทิตย์เราก็แลกได้อยู่แล้วครับเพราะว่าวันหนึ่งเห็นไหมวันหนึ่งผมยังไม่ได้แลกนะ ผมก็ ทำกิจกรรมในคลับเนี่ยก็ได้ 2,000 กว่าแล้วใช่ไหมเราก็มาแลกในส่วนของอันนี้ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมก็แลกไปเลยนะครับ เพื่อที่จะทำให้กูคุงของเราเนี่ยอัปเกรดได้อย่างนี้ไงเพราะว่ามันอัปเกรด1ครั้งเนี่ยใช้แค่10ถูกไหมเราแลกได้อาทิตย์ละ15เราก็แลกไปเรื่อยๆครับอยู่ที่ว่าเราเล่นสายไหนแค่นั้นเองนะครับ ตัวแรก นะครับผมก็คืออยากให้เน้นไปที่ กูครุงหรือโทมานั่นเองสำหรับสายฟรีนะครับผมกูครุงหรือโทมานะครับแล้วก็นาเดียเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะยากหน่อยในการแลกนะครับ ก็คือเราต้องเล่นกิจกรรมรับจากลงชื่อรายวันด้วยนะครับ เล่นกิจกรรมอะไรกิจกรรมบางกิจกรรมก็จะมีแจกเศษของนาเดียครับเป็นกิจกรรมผู้เล่นใหม่แรกๆนะจะแจกเศษนาเดียเยอะมากนะครับแล้วก็ล็อกอินทุก7วัน14วันทุก7วันนะครับเราก็จะได้ในส่วนของเศษแล้วก็สลับกับพวก เศษรถอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะ <laughs> เดี๋ยวไปช่วยนะผมช่วยทุกคนนะครับเวลาเพื่อนชวนเนี่ยบอกเลยว่ามีแต่คนชวนผมเยอะมากนะครับเนี่ยเราจะได้เศษในส่วนของนาเดียเยอะมากนะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะเลยจนถึง182วันเลยนะ เศษนาเดียคือหาได้เรื่อยๆครับสามารถใช้ได้เรื่อยๆเลยเศษนาเดียแล้วก็ถ้าเกิดบางทีเนี่ยเราอยากเอาตัวไหน มันจะมีในส่วนของ รางวัลเนาะของรางวัลในส่วนแพ็คเลือกเศษเนี่ยตอนนี้ผมก็แลกหมดแล้วนะไม่มีอะไรเหลือแล้วนะครับแพ็คเลือกเศษแล้วก็เลือกของใครเราจะใช้นาเดียหรือกูครุงหรือว่าโทมาแล้วก็แลกในส่วนของอันนั้นได้แต่แนะนำให้แลกนาเดียนะครับเพราะว่านาเดียเศษก็อาทิตย์หนึ่งได้ที2อาทิตย์ได้ทีมันค่อนข้างนานนะครับในส่วนของอันนี้นะแลกเศษก็ให้แลกนาเดียดีกว่าแล้วกูครุงกับโทมาเนี่ยก็ไปแลกในคลับเอานะครับเพราะว่า2อาทิตย์มันแลกได้อยู่แล้วนะครับในส่วนของผู้เล่นใหม่ นะครับผม แนะนำเป็น นาเดียนะครับผมหรือว่าจะใช้ฮาลานก็ได้ถ้าใช้ฮาลานเนี่ยจะไอ้นี่หน่อยหนึ่งก็คือคุณต้องไปแลกในส่วนของอันนี้ นะครับรับจากร้านค้าอารีนานะครับผมถ้าเกิดคุณไม่เล่นนาเดียเล่นฮาลานกูครุงแล้วก็โทมาเนี่ยก็ใช้ไอ้นี่เป็นไอ้นี่ก็ได้ครับผมตัว sup ก็ได้นะแลกได้จากร้านค้าอารีนาก็แลกได้เหมือนไอ้นี่เลยนะครับผมนี่เลยแลกได้เหมือนกันนะครับอาทิตย์หนึ่ง15ชิ้นนะครับแล้วก็มีในส่วนของอันนี้ของฮาลานด้วยนะครับผมประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดใครไม่เล่นฮาลานร้านอารีนาเนี่ยเหมาะสำหรับเอาไว้แลกเศษปืนนะครับผมก็แลกเศษปืนอันนี้อยู่เหมือนกันแกตลิงนะครับก็จะได้แล้วครึ่งทางแล้วตอนนี้ <laughs> นะครับผมถ้าใครไม่เล่นฮาลานก็ใช้เป็นนาเดียแทนก็ได้นะครับ ส่วน อีก2ตัวก็แนะนำเป็นกูครุงกับเทอร์มานะครับผม2ตัวเนี้ยเนี่ยสามตัวเนี้ยที่แนะนำก็จะมีนาเดีย กูคุงโทมาแล้วส่วนฮาลานเนี่ยก็เอาไป แลกในส่วนของเศษอาวุธก็ได้นะครับไม่ต้องแลกเศษตัวละครนะครับเศษตัวละครต้องแลกทำไมถึงต้องแลกเพราะว่ามันจะเพิ่มศักยภาพของตัวละครนั้นๆเพิ่มขึ้นนั่นเองทักษะต่างๆแล้วก็ damage ต่างๆก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับส่วนอาวุธของตัวละครนะครับผมให้เราดูที่ตัวละครเป็นหลักก่อนนะครับว่า อย่างสมมตินาเดียเนี่ยมี debuff damage เป็นหลักใช่ไหม กูคุงมีคิเป็นหลักใช่ไหมครับผมทราม่ามี pen เป็นหลัก ทุกอันที่เราใส่เราดูศักยภาพก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนหรือจะเป็นคอก็ตาม ในส่วนของนาเดียเนี่ยผมใส่อาวุธชิ้นนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าเรายังหาอาวุธที่ดีๆกับน้องไม่ได้แต่จริงๆแล้วนาเดียเหมาะสมกับปืนไฟ มากกว่านะครับ เพราะว่าปืนไฟเนี่ยให้เรามากดตรงนี้ได้นะ มันจะมี debuff damage เพิ่มขึ้นอีก 2%เพราะว่านาเดียเนี่ยเหมาะสมกับ debuff damage มากๆนะครับผมกดตรงนี้ก็ได้นะ มันจะบอกหมดเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะ อัตราการสังหารเท่าไหร่ ระยะยิงเท่าไหร่ ระยะกลางจำนวนกระสุน damage อาวุธ เฉพาะปืนไฟเนี่ยมันจะมีในส่วนของdebuff damage bonus เพิ่มขึ้นนะครับ เหมาะสมกับนาเดียนะครับผม ให้เรามากดดูที่ปืนได้นะครับ มันก็จะมีบอกอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ ไอ้นี่คือเหมาะสมกับเพนนะครับผม ไอ้นี่คือปืน ไรเฟิลนะครับที่มีสถานะ pen นะครับก็คือเจาะเกราะแต่ว่าถ้าใส่กับอีวาก็ได้นะครับผมให้เรามาดูตรงนี้ได้เนี่ยมี debuff damage ใช่ไหมนาเดียใส่ดีมากนะครับผมบอกเลยจะช่วยเพิ่มศักยภาพให้ตัวละครเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก นะครับ ในส่วนของอาวุธปืนนะครับก็เลือกตามฮีโร่ที่เราเล่นเลยนะเล่นกูครุงเล่นนาเดียแล้วก็เล่นโทมาใช่ไหมก็ลองหาดูครับว่า status ปืนเนี่ยเหมาะสมกับใครนะครับผมส่วนคอก็เหมือนกันนะครับในส่วนของคอเนี่ยก็จัดตามตัวละครที่เราใส่ได้เลยอย่างนาเดียใช่ไหมนาเดียผมเป็น debuff damage ใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังหาไม่ได้หาได้แค่บางอันเองนะครับผม debuff damage ผมก็เน้น debuff damage เยอะๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะเสริมอันไหนก็ใส่ๆไปเลยเนี่ยผมเสริมให้นาเดียมีค่าเจาะเกราะนะครับแล้วก็เสริมให้นาเดียมีอัตราคีที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ status พวกเนี้ยผมก็ให้มันมีค่า debuff damage เยอะๆนะครับแล้วก็เลือกคอที่มันเหมาะสมนั่นเองนะครับผมส่วนทาม่าหรือกูคุงเนี่ยก็เป็นอัตราคริใช่ไหมอันนี้ในส่วนของตัวละครที่ คุณอยากจะใส่เนี่ยคุณก็เลือกในส่วนของพวกนี้ได้เลยนะครับผมอย่างไอเนี้ยผมใส่อยู่ก็คือน้องไลลาใช่ไหมครับมี long range damage bonus นะครับผมอันนี้ผมก็ เลือกให้ตัวนี้ใส่ไปมีอัตราคริด้วย crit rate long range bonus damage bonus นะครับผม ก็คืออัตราการยิงไกลนั่นเองนะครับสำหรับน้องไลลาแต่ว่าในส่วนของปืนที่ดีๆกับน้องเนี่ยผมยังไม่มีนะครับผมก็เลย รอก่อนนะครับเพราะตอนนี้เรากำลังแลกปืน Gatling สีส้มให้น้องอยู่นะครับประมาณนี้ครับสำหรับการใส่คอนะก็เลือก ตามที่เหมาะสมกับตัวละครนะครับสำหรับคอนะครับส่วนตัวละครที่เล่นก็แนะนำเป็น3ตัวนะครับนาเดียกูคุงแล้วก็โทมานะครับสำหรับสายฟรีที่ มีเงินน้อยนะครับเติมไม่ค่อยไหวก็ นาเดียกูคุงโทมาครับ3ตัวนี้ก็เล่นได้ยาวๆแล้วครับขอแค่เราอัปเกรดตามค่าสถานะนะครับโทมามีค่าสถานะ pen ก็จัดคอ pen ให้เขาเยอะๆหน่อยแล้วก็ส่วนอาวุธปืนสำหรับโทมาเนี่ยแนะนำเป็นจรวดนะครับเพราะว่าจรวดเนี่ยมัน มีค่า pen ที่สูงนั่นเองนะครับผมเนี่ยอย่างจรวดอันนี้เป็นต้นนะครับผม เนี่ยเพราะว่ายังไงทุกคนก็ ต้องเปิดได้ตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วไอ้จรวดอันเนี้ยใส่ให้โทมาจะดีมากๆส่วนกูคุงถ้าใครเปิดได้ปืนไฟก็จะดีมากเลยหรือว่าใครเปิดได้ลูกซองอ่ะก็จะดีมากๆเลยนะครับสำหรับกูคุงเนาะลูกซองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ลูกซองลูกซองอ้าวลูกซองอยู่นี่ไงโอ้โห อยู่ล่างสุดเลยโอเคครับผมลูกซองนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วก็มีอัตรา crit rate ด้วยนะครับเหมาะสำหรับกูคุงมากๆถ้าใครมีก็จะดีมากๆเลยนะครับสำหรับกูคุงเนาะ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับนาเดียนะครับนาเดียเนี่ยอย่างที่ผมบอกตอนแรกนะครับน้องเขา buff เป็น debuff damage ใช่ไหมอาวุธปืนเนี่ยที่เหมาะสมกับน้องนาเดียเนี่ยก็ มีอยู่หลากหลายเลยนะครับผมอันดับแรกก็จะเป็นปืนไฟนะครับก็จะมี debuff damage เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับให้น้องนาเดียแต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้ปืนไฟเราจะเน้นเป็นปืนอื่นก็ได้เพราะว่านาเดียมันก็ buff เป็น debuff damage อยู่แล้วใช่ปะซึ่งปืนผมมีน้อยมากๆครับผม <laughs> ผมก็มีอยู่แค่นี้นะครับผมสำหรับปืนนะผมก็ใส่ไปก่อนนะตามดีตามเกิดแล้วก็ตัวละครที่เลือกถ้าเกิดใคร ไม่มีงบที่จะเติมหรือว่าใครเติมมาแค่น้องอีวาผมบอกได้คำเดียวว่าอีวาก็เล่นได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่เติมเพิ่มเนี่ยอีวามันก็จะไม่สามารถเลื่อนขั้นได้นั่นเองนี่ผมอัดฉีดไปจนถึงขั้นนี้แล้วนะครับผม บอกเลยว่าโอ้โห โคตรเยอะเลยนะครับเป็นในส่วนของไอ้นี่แล้วนะครับผมขั้นที่2จะไปขั้นที่3แล้วคือเหลืออัปเกรดอีกแค่ครั้งเดียวก็จะไปขั้น3แล้วนะครับผมก็เติมอัดฉีดเยอะอยู่นะครับถ้าเกิดใครไม่เติมอีวาเนี่ย ไม่ สมมติท่านเติมอีวาแค่30 35 บาทใช่ไหมมันก็จะได้แค่ขั้นเดียวคือจะอัพดาวไม่ได้แล้ว damage อีวาเนี่ยมันจะได้แค่แรกๆครับช่วงท้ายๆของเกมเนี่ยมันก็จะเริ่มยากแล้วนะครับผมเพราะว่าอีวา damage ไม่พอเพราะไม่ได้เลื่อนขั้นนั่นเองในขณะที่กูคุ้งเนี่ยดูดีผมไปขั้นนี้แล้วนะครับผม damage มันก็จะเพิ่มขึ้นเห็นไหมเมื่ออัปเกรดครั้งนี้ Attack ก็จะเพิ่ม620ในส่วนของอีวา ปุ๊บ Attack ยังอยู่แค่465เองนะ465ไปดูกูคุง650เนี่ยแหละครับมันจะต่างกันตรงนี้นะครับในส่วนของสายฟรีถ้าเกิดจะ ไม่เติมเงินหรือว่าไม่มีงบเติมหรือว่ากำลังทรัพย์ไม่พอก็นาเดียนะครับกูคุงโทมาพวกนี้เราสามารถที่จะหาเศษมาอัปเกรดได้เรื่อยๆนั่นเองแล้วก็ค่า damage มันก็จะเกินหน้าเกินตาเป็นเองส่วนของอีวาเนี่ย เห็นไหมครับนี่คือผมเติมอัดนะถ้าเกิดผมไม่เติมอัดอ่ะ damage อีวาจะอยู่แค่ 40,000 เองนะครับ 40,000 ต้นๆนะครับส่วนตัวสี ส้มที่ผมเปิดได้มาเนี่ยผมว่าผมจะเปลี่ยนอยู่เพราะว่าเรายังไม่มีปืน Gatling ของเขาน่าจะเอากูคุงกลับมาเล่นเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าไปลอง test มาแล้วระหว่าง น้องไลลาเนี่ยแรงแค่ skill damage ส่วนกูคุงแรงแค่ skill เฉพาะนะครับผมก็คือหมัดรัวนะครับผม ประมาณนั้นนะครับแล้วกูคุงมันออก skill ได้เยอะกว่าน้องไลลาไงน้องไลลาเนี่ยต้องมีปืนประจำตัวของน้องก่อนแล้วถึงจะ ยิงรวดเร็วแล้วก็เก็บในส่วนของอะไรนะแมงกะพรุนเหรอ ในส่วนของปาปักเป้าของน้องอ่ะให้มันเร็วยิ่งขึ้นนะถ้าปักเป้าเร็วอ่ะเวลากด skill ของน้องไลลามันจะแรงขึ้นครับ แล้วก็ที่สำคัญจะมีปักเป้าพิเศษมาเพิ่มช่วยเรายิงด้วย เราใช้ปืนที่ไม่มีความเร็วในการยิงเนี่ยน้องไลลาออก skill ช้ามากแล้วก็ไม่แรงครับผมในส่วนของกูคุงจะแรงกว่านะครับผมก็อย่างที่ผมแนะนำนะครับน้องนาเดียกูคุงแล้วก็โทมาถ้าเกิดไม่ใช่ดิ น้องนาเดียกูคุงโทมาถูกแล้วนะครับสายฟรีเล่น3ตัวนี้ไปก่อนได้เลยนะครับเล่นได้ยาวๆส่วนอาวุธเนี่ยก็ใช้ตามที่มีไปก่อนนะครับเราจะมาบอกว่าคุณต้องใช้อาวุธชิ้นนี้อาวุธชิ้นนั้นไม่ได้นะครับผมเพราะว่า ต่างคนต่างเปิดได้ไม่เหมือนกันก็ประมาณนี้นะครับเปิดอะไรก็ใช้ไปก่อนส่วนเรานะครับอยากจะไปโฟกัสกับอาวุธชิ้นไหนนะครับก็ ให้มาในส่วนของ ร้านค้านะครับผมร้านค้า arena นะครับผมเพราะว่าร้านค้า arena เนี่ย มันมีในส่วนของเศษอาวุธนะครับแลกได้สายฟรีก็ใช้ความอดทนหน่อยนะครับอย่างผมเนี่ยสายเติมบ้างสายฟรีบ้างก็พยายามแลกนะครับผมแลก Gatling ให้น้องไลลามาได้ครึ่งทางแล้วนะครับผมก็แลกทุกวันนะ บางวันมันจะได้ประมาณเหรียญพันกว่าใช่ป่ะผมก็แลกไปเลยนะครับพันกว่ามันแลกครั้งละ200นี่แลกไปเลยวันละ10เศษ10เศษ10เศษอะไรอย่างเงี้ย10วันก็ได้แล้วนะครับซึ่งมันก็ยาวนานนั่นแหละนะแต่ว่าถ้าสายฟรีมีความอดทนนะครับผม บอกเลยว่า ยังไงคุณก็เกิดได้นะครับลืมตาอ้าปากได้แค่จะช้ากว่าชาวบ้านนิดนึงแค่นั้นเองนะครับผมสำหรับสายฟรีก็แนะนำไลลากูคุงโทรมานะครับส่วนอาวุธปืนก็ จัดหาใส่ตามที่มันไอ้นี่ไปก่อนละกันนะครับผมตามที่ตัวละครมันบัฟไปก่อนละกันนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายครับ